ค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะ มื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข สูตรคำนวณกับเลขฝันนะคะ ของพ่อจอยหรืออาจารย์ทุ่งสว่างนะคะ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม2566 นะคะ พ่อแล้วให้เลขความฝันนี่จะฟันเป็นเลขล่างนะคะ ข้างล่างนี่ให้หางเดียวนะคะ ข้างบนนี่ก็ให้หลายคู่อยู่แต่ว่าล่างนี่ให้หางเดียวจริง ๆ นะคะพ่อมั่นใจนะคะ ฟันธงให้เลยข้างล่างหางเดียวจะเป็นตัวใดจะให้เป็นฟังเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับ เอ่อลุงเฮงกับพ่ออาจารย์ทุ่งสว่างนะคะงวดวันที่สองพฤษภาสองห้าหกหกนะคะ พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนนทิยาพรรวยครับผม
พ่อตอนนี้ลุงเฮงอยู่บ้านนนทิยาลุงเฮงขอสัมภาษณ์น้ำในเด้อค่ะ
ได้เลยครับไอ้ไอ้พ่อก็สิบอกว่าไอ้ไอ้พอเฮงนำเนเดอร์ว่า
อ๋อพอดีเลยขนาดครับสวัสดีครับ คุณพ่อครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมพอดีเลยเว้าเที่ยเดียวแล้วถึงสองช่อง
ครับผมเอาเป็นข้องสุดท้ายเลยเนาะ
ค่ะต้องงวดนนทิยาว่าจะโทรไปกับบ่ได้โทรไปจ้ากมือเอาไปมาจนจนเลขจะออกแล้วเลยเป็นโค้งเดียวคลิปเดียวจบ
ครับ
ครับมันมีเลขฝันน้ำเด้อไอ้โค้งสุดท้ายน้ำครับ มีเลขฝันน้ำ
ได้
ครับ
ครับผม
ได้ค่ะได้
เอาไอ้เลขสูตรกันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
ครับเลขเด่นบนโดยเฉพาะเด้อครับ เด้อเด่นบนมีก็เอาให้สามตัวเลยครับศูนย์สามแปด
ศูนย์
ศ
สาม
ูนย์
แปด
สามแปด
ครับเออดึงเด่นออกมาศูนย์กับสามครับ
เน้นที่ศูนย์กับสาม
ครับผมเลขชุดมีสี่ชุดครับศูนย์สองศูนย์ห้า
ศูนย์สองศูนย์ห้า
ศูนย์สอง
สามสองสามห้า
สามสองสามห้า
ห้า สามสองสามห้า
ครับ ครับก็สิให้สามตัวสี่ชุดนะครับเนาะ
ครับ
สี่ศูนย์สองสี่สามสอง
สี่ศูนย์สอง
สี่สามสอง
แปดศูนย์ห้าแปดสามห้า
แปดศูนย์ห้า
แปดศูนย์ห้า แปดสามห้า
แปดสามห้า
ครับครับไปตั้งซื้อซื้อไม้น่ะนะครับ เด้ออทุ่งสว่างนะครับ เด้อ
อทุ่งสว่าง
ครับครับเดี๋ยวเพิ่นก็ฮู้ดอก
ครับผม
เพราะว่าซื้อเก่าน่ะมันตรงกับดาราเพิ่นหลายคนครับ
เออทุ่ง ทุ่งสว่าง
เนาะ
ว่านนทิยาลงให้สองซื้อเลย
อัน
เอา
เพิ่นจำเสียงได้คือเก่า
บอกว่าเฮงน้ำแน่บอกบอก บอกว่าเฮงน้ำแน่ซื้อนี่ละซื้อนี่ละอันได้รับสองถ้วยกับสามโลคนนี้เนี่ย
ค่ะอทุ่ง
อ๋อครับ
ยัง
สว่าง
เออจังผันในกรุงเทพครับผม
ค่ะ
อ๋อครับ
ได้ไปสามสิบปีสี่สิบปีก่อนครับบ่ต้องห่วงครับเลขเด่นสองโตต้องไม่เห็นครับนี่ศูนย์กับสามนี่ครับผม
ครับ
เลขสองตัวศูนย์สองศูนย์ห้าสามสองสามหาเน้นชุดใดค่ะพ่อ
เอ้ยรับพ่อๆกันครับ ทั้งทั้งสี่ชุดเลยครับผม
ให้น้ำหนักเท่ากัน
ครับผม
แล้วเลขสามตัวสี่ศูนย์สองสี่สามสองแปดศูนย์ห้าแปดสามห้าเน้นชุดใดค่ะ
ครับ เพื่อการเมิดนนทิยาครับ ต่อไปเป็นเลขฝัน
อ๋อน้ำ
อ๋อ
เด้อ
น้ำหนักเท่ากัน
ครับ
ครับผม เอาเอาเลขฝันนี่พ่อว่าทางล่างโดยเฉพาะเลยเด้อกันพ่อฝันแม่นคือเก่าคือทางล่าง
ฟันฟันนี่เน้นลาง
ครับผมเน้นล่างชุดเดียวเลยครับ พ่อที่ว่าให้ฟังจักหน่อยหนึ่งฝันว่าพ่อเอิ่นล่องว่ายน้ำใต้ท้องทะเลคุณไหม
ค่ะ
น้ำน้ำงามงามวายไปบักกว้างคือหยังนี่เด่นไอ้ในฝันนั่นเอาว่า <coughs> ว่าหายใจจักเทื่อไหมวายไปจนสุดคุณไหมจนขึ้นฟังได้ไหมอืมนี่ล่ะพ่อว่าเลขล่างโดยเฉพาะเด้อไอ้นนทิยาลงชุดเดียวเลยหนึ่งหาครับ
มีหนึ่งหาชุดเดียวเลย
ครับพอแห้งก็ลงชุดเดียวครับหนึ่งหาอันตัวตัวร่องกับกลับไว้แน่คือหาหนึ่งนะ
ครับผม อ๋อเป็นตัวกลับแม่นบ่ครับ
ครับครับหาหนึ่งคือตัวกลับครับผม ตัวเน้นเน้นคือหนึ่งหาครับผม
อ๋อเน็ตหนึ่งหากลับล้อมไว้
ครับครับผมนี่ละล่างโดยเฉพาะเด้อกันพ่อฟันแม่นคือเก่านี่คือล่างเด้เลขหนึ่งหานี่คือมาล่างโดยเฉพาะครับ
ครับ
ครับก็มีซ้ำนี่ละนนทิยาครับพอเฮงครับผม
ครับอ่าให้นนทิยาทวนเลขคุณพ่ออีกทีหนึ่งนะครับเนาะ
ครับผม
ค่ะนนทิยาขอทวนเลขพ่อแน่ งวดวันที่สองพฤษภาสองห้าหกหกพ่อจ้อยหรืออาจารย์ทุ่งสว่างนะคะ เลขบนเด่นศูนย์สามแปดเลขวิ่งเน้นที่ศูนย์กับสามบน จับคู่ให้ศูนย์สองศูนย์ห้าสามสองสามห้าตรงกันบ่ค่ะพ่อ
ตรงกันครับนนทิยาครับผม
สำหรับเลขสามตัวสี่ศูนย์สองสี่สามสองแปดศูนย์ห้าแปดสามห้าตรงกันบ่ค่ะ
ตรงกันครับนนทิยาครับผม
สำหรับเลขข้างล่างนี่เป็นเลขความฝันพ่อฟันไหหางเดียวคือหนึ่งหาตกกันคือหาหนึ่งตรงกันบ่ค่ะ
ตรงกันครับผม
ขอบคุณพ่อหลาย
ครับผม
ๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาฝาก FC งวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อเฮงน้ำเด้อครับเด้อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพ่อครับ ครับผมสวัสดีครับ